แล้วก็ตะไคร้ใส่ลงไปครับ หอมหัวแดงครับ แล้วก็พริก แล้วก็ผักชีครับ ตามด้วยหมูยอครับ ครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเมนูยำปลากระป๋องนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีปลากระป๋องครับ วันนี้ผมใช้สองกระป๋องนะครับ แล้วก็มีหอม ผักชีนะ ผักชีไทยนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะ ตะไคร้ครับ แล้วก็หอมหัวแดง พริก แล้วก็มะนาวครับ แล้วก็หมูยอครับ วันนี้เราจะมายำปลากระป๋องใส่หมูยอกันนะครับ ก็มาลงมือกันเลยครับ เทปลากระป๋องลงไปก่อนครับ เทลงไปครับ แล้วก็เอาปลากระป๋องออกก่อนนะครับ เพื่อจะมาทำน้ำยำแยกตอน เพื่อจะไม่ให้มันแตกออกจากกันนะครับ ตอนนี้เราก็พักไว้ก่อนครับ ก็มาเตรียมซอยให้บาง เอาที่มันอ่อนๆ เลยครับ แล้วก็มาลงมือปรุงกันนะครับ เอามะนาวครับ มะนาวเราใส่ครึ่งลูก ชูรส น้ำปลาครับ คน คน คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิมดูนะครับ รสชาติมัน แล้วก็ตะไคร้ใส่ลงไปครับ หอมหัวแดงครับ แล้วก็พริก แล้วก็ผักชีครับ คนๆ ให้มันเข้ากันนะ ตามด้วยหมูยอครับ แล้วนี่นะครับ ที่เราเอามาพักไว้แล้วก็เทราดไปเลย ตะไคร้โรยอีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็พริก พริกโรยหน้า แล้วก็หอมฮะ ผักชีเข้าไป พร้อมจัดเสิร์ฟเลยครับ ยำปลากระป๋องใส่หมูยอนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเมนูต่อๆ ไปนะครับ สำหรับเมนูยำปลากระป๋องใส่หมูยอแล้วก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ